เป็นไงปากเตะธรรมดาครับห้าพันอัคคีสลาตัน เรียบร้อยแตกหนึ่ง ว่าไงลูก นี่ Thunder Kick Thunder Kick โอ้โหสามหมื่นหก โอ้แรงเกิน สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้จะมาเล่นซันจินะครับ นี่เป็น ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับ <laughs> ซื้อต่อจากเพื่อนมานะครับ เพื่อนขายอยู่ที่ สี่ร้อย แต่ผมต่อเหลือร้อยเดียวครับ มันก็เลยด่าผม ผมก็บอกงั้นเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกันครับ ก็เลยได้มาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นี่ครับซันจิ คนขอกันมาเยอะจัดนะครับ ตัวนี้ตั้งนานแล้วด้วย ก็ผมก็ไม่ได้ทำนะครับนี่เอามาเล่นให้ดูครับวันนี้ ใช้ Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันติดไป แปดร้อย นะครับ เป็นเหรียญสามฟรีนะครับผมซันจิตัวนี้ โอเวอร์บูทหนึ่งนะ <laughs> ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ไม่ตึงเลยแหละ ไปดูในส่วนของแท็กนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ นี่ใช้ผสมสีกับสีแดงนะครับ สีเขียวกับแดง ก็จะประมาณนี้นะครับแท็ก ส่วนซับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ของโซโล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เดี๋ยวไปดูใน rank S กันดีกว่าครับ ว่าจะไหวหรือเปล่า นี่ S บวกนะ ดู นี่ครับ ไปครับ มากับผมในเกมแรก อื้อหือ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยนะ เล่นไปสองตายไหม ตาที่แล้ว <laughs> ตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ตัวนี้ผม ถึงหาจังหวะนะครับ โอ้โห มีหนวดดำมาด้วยครับ โอ้โห ดูมันดูด โคตรน่ากลัว <laughs> ลูกถีบโคโนฮะ นี่ นี่ เป็นไง โอ้โห ไม่เข้าเลยอ่ะ เป็นไปได้ <laughs> ถอยครับ ตั้งหลักก่อน โอ้ย ระวัง ระวังบิสกิตมันนะครับ อื้อ เตะเข้าไป ทุบ อุ้ย อื้อหือ อุ้ย อะไรวะ สู้ไม่ไหวแล้ว Thunder Kick นี่ เป็นไง สองหมื่น อู้ แรงแรง เป็นไง ปากเตะธรรมดาครับ ห้าพัน โอ้โห ดิ้นมาแล้ว แครกเกอร์ <laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่ เฮ้ย มาก็ อ้า เจอคู่แฝดเรานั่นเองครับ มาดิ ขึ้นมาดิ โอ้โห ยืนเก๊กรอเนี่ย ขึ้นมาดิ โอ้โห หนวดดำ หนวดดำ อืม เฮ้ย โอ้โห เออ ไม่ได้ แค่นี้เองเหรอพวก อืม ลงไป อัคคีสลาตัน เรียบร้อย แตกหนึ่ง เรียบร้อยครับ <laughs> ว่าไงลูก นี่ Thunder Kick <laughs> เก็บเอื้อนก่อน โอ้โห มันโหดเลยวะ <laughs> ไม่เร็วนะ ไม่เร็วตัวนี้ ชึบ โอ้ คิดรอ ถี หนีดิ จะอยู่ทำไมวะ เอ้ยโซโลชึบ โอ้โหโดนหนีบ ว่าแล้วมุมอย่างนี้มุมแม่งไม่สวยนะโดดไปก็ตายขึ้นมาก็ตาย เอาซันจิมาอีกรอบนะครับนิกะเหรออัคคีสลาตันอื้อหือบักเข้าไปไม่ตายวะ มันตายแน่จังหวะเนี่ย อื้อโอ้มันติดบูทโอ้โหเลือดแม่งเด้งเต็มเลยไปแล้วกูไม่อยู่ Thunder Kick โอ้โหสองหมื่นสี่ครับเป็นไง โอ้คิดรอมาแล้วก็สู้ไม่ได้นะครับไปดีกว่า วีเอสโอ้โหแม่งดักหน้าครับ เจอปืนอัคคีทิ่มเข้ามาครับแตก ขออนุญาตเอาโซโลมานะครับ จะหมดเวลาแล้วนี่แน่โอนิกิริ แรงจริงเว้ย อื้อฟันเข้าไปฟันสโลปโอ้โห โดนตัดเลือดอีก ไปดีกว่า โอ้โหมันไม่ได้ธงอ่ะ ทีมไม่ไหวนะมันไม่มีสายวิ่งอ่ะอื้อ โดดลงไป ไม่ทันนะว่ะ โอ้โหธงบ้านแม่งเกตเต็ม ตอนนี้ต้องแพ้นะครับผมไม่มีสายวิ่งเลยครับทีมผมผมก็เอาสายหมัดมาสองตัวโอ้โหพลาดอย่างแรงครับ โอ้โหจบไปในเกมแรกครับ แพ้แบบยับยับครับซันจิ ดูผลงานดีกว่าครับ โอ้โห คิวไปห้าครับแต่แพ้นะทำอะไรไม่ได้ ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะล้มมาเปลี่ยนสีโอ้โหมันสุดจัดจริงๆแต่บางทีแม่งก็ล้มมาเปลี่ยนตัวเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมในเกมที่สองเนี่ยครับ มาครับในเกมที่สองกับด่านนี้ด่านอะไรวะวานโนะเออด่านวานโนะ ไปครับโอ้โหดูตัวกูแต่ละตัวในทีมกู ลูกศิษย์ฟี่ปู่ฟี่ โอ้โห นามิอ่ะเดี๋ยวดึงธงกลางนะครับชิงความได้เปรียบมาก่อน ชึบ จะเล่นแบบรัดกุมหน่อยนะ ไปเอาซากนามิครับจังหวะนี้ เฮ้ยเขาช็อตไปแล้วนี่เนี่ยอัคคีสลาตัน แรงจริงๆ แรงก็เฮียแล้วดูรถไม่รถเลยอื้อต่อยธรรมดาอื้อนี่ถีบเข้าไป Fire Kick รู้จักเปล่านี่นะ Thunder Kick อีกที จบครับ โอ้โหแรงจริงนะท่าถีบกระชากเนี่ย บักเข้าไปเลยอะอาโอคิยีอื้อนี่เจอส้นตีนมอกันนะโอ้โหกูโดนอีกโดนตัดเอื้อเลยก็ Fire Kick โอ้โห จบครับ แตกไปสิน้ำแข็ง ถีบน้ำแข็งร่วงหมดอะมา ไปนู่นนะ โอ้โหไคโดแม่งโดดไปนู่นนะ ไปแล้วเก็บมันโอเคตายครับสวยอืม Thunder Force โอ้โห ห้าหมื่น โอ้ยผมไม่ไม่ทัน นี่มึงยืนชาร์จซะนานเลยนะไอ้หมัดเคาน์เตอร์นะ Rider Kick นี่โอ้โห อะไรวะ ว่าแม่งมาสามถอยแล้ว โอ้โหนกไก่โอ้โห โอ้ย เร็วเลยครับด่วนเลย งานนี้ ไม่อยากแพ้นะตอนนี้ขอชนะเถอะ เดี๋ยวหาจังหวะนะครับรอก่อนอืมเออเดหลีเดหลีไปตุ๋ยดีกว่า Rider Kick นี่ไปโอ้โหแตกครับ อัคคีสลาตัน มันหายไปไหนวะ นี่หายมึงจะหายไปไหนฮะฮะ อืมต่อยเข้าไปอีกทีไอ้หายตัวไปแล้ว เอ้ยเจอแล้ว อยู่นี่ไงอยู่นี่เหรอ <laughs> งานถนัดของซันจิก็คือเตะผู้หญิงยังไงล่ะ ซันจิอีก multiverse นึงนะ <laughs> เดี๋ยวสิรีบดึง โอ้โหว่ากูแพ้แน่เลยดูสภาพทีมไม่มีสายวิ่งเลยจะเอามาเล่นแต่ละตัว <laughs> ดอสก่อนครับ Thunder Kick นี่นี่เป็นไง <laughs> จูสู้กับพี่กับอีหนูบินมาเลยท่านกกระจอกมึงอะ วนกลับมาอุ้ยโอ้โหว่าจะชุดโด่งไอ้โด่งแม่งชน โอเคอยู่ในธงครับก็ยึดไม่ได้นะสี่ธงจบครับสวยๆงามๆครับ โอ้โหแรมครับเกมที่สองชนะไปแบบขาดลอยนะครับโอ้โหไปดูผลงานเลยครับ เอ้าทำไมกูไม่ได้ เอ็ม วี พี วะ โอ้โหคิวไปห้ารัดขนาดนี้ทำไมไม่ได้ เอ็ม วี พี วะ โอ้ยนั่นมันคิวไปเจ็ดไว้มันค่อนข้างของจริงกว่าเรานะ <laughs> Rumble ไปดูในเกมสุดท้ายดีกว่าครับ มาครับผมในเกมสุดท้ายกับด่านเรือพังนะครับ Let's go ดึงธงแรกแม่งเลยก็หมั่นไส้ครับไม่เอาสายวิ่งมา ของเกมที่แล้ว <laughs> เพื่อนบอกไอ้เกมนี้กูเกี่ยวอะไรกันวะเกี่ยว มาครับ อุ้ยโรบินอู้มือไม่นาคตบพัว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 ครับเราไม่ขึ้นนะครับกลัวจัดครับ โอ้โหแม่งเอ้ยกูว่ากูจะหลบมาแล้วแม่ง วงโคตรกว้างอ่ะนิกะเนี่ยแม่งน่าเบื่อตรงนี้แหละ เกมนี้ก็ขอชนะกันนะ อัคคีสลาตันอือ หืม คีกก็ไม่โอ้โหเตะอัดมุมครับ <laughs> ตีเข้าไปอีกทีนี่มีท้องลายกันบ้างอะงานนี้ เฮ้ยทำไมกดยึดไม่ได้อ๋อแม่งหินหิน เร็วสิเร็วสิหายไปสิ โคตรเกลียดเลยหนวดขาวแม่งเกลียดเนี่ยดูดิเห็นไหมมันใช้ท่านั้นถ่วงเวลามันก็เราก็ยึดไม่ได้มันก็มาเติมทันเห็นไหม ท่ามันค่อนข้างเกลียนนะนี่เนี่ยอัคคีสลาตันเข้ามาอีกที ไม่โดนใครเลย โอ้โหกูโดนนิกะเชิดติดติดโอ้โห ตุยครับที่สุด เร็วรีบเกิด ส่วนตัวบาจารังนี่เป็นปัญหาเลยนะครับสำหรับซันจิเนี่ยโคตรแรงเลยโดนทีไรแรงทุกทีครับผมไปลอง test มาก่อนหน้านี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโอ อย่างนี้ต้อง Thunder Kick โอ้โหสามหมื่นหก โอ้แรงเกิน บางจังหวะก็แรงเกินนะ โอเคถอยออกมาครับเราจะเล่นจังหวะสองนะครับ อัคคีสลาตันปับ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 ครับหมดตี้ครับเพื่อนเอาไปกินหมด <laughs> โอเคโดนไปพวกเดี๋ยวเรากันกลางอยู่นี่นะเล่นความรัดกุมเดี๋ยวเคลียร์ของกันโอเคแม่งเกะกะกล่องพวกเนี้ย บางทีเราล็อกเป้าไปปุ๊บมาติดกล่องเนี่ยแม่งก็ไม่วาร์ปไป โรบินโรบิน โรบินเหรออื้อ อื้อ <laughs> เขารู้งานนะอัคคีสลาตันนี่นี่ในครึ่งหลอดก็กูก็โดนมัน Rider Kick เมทีบเข้าไปแม่งมีกันตายนะโอ้โหบาดรังอย่างก็หมดหลอดครับกู โอ้โห มากูยอมตายก็ได้มากูไปตีกับมึงตัวตัวเนี่ยก็อ้าวต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป <laughs> มาฆ่ากูเลย โดดไปคงไม่ทันนะเออทันอยู่ อัคคีสลาตันนี่เป็นไงลูกเหินโคโนฮะนี่นี่เป็นไงโอ้โหมาหมดครับทุกเอื้องการ์ตูนอนิเมะ ถีบเข้าไปเรียบร้อยครับคิงเก็บซากกู <laughs> ถอยครับ นี่ Thunder Force Kick เข้าไปทีเออกูก็โดนอะไรเนี่ยโอ้โหแพ้นะเกมนี้ไม่ไหวนะครับสายวิ่งไม่มีเล่นนะครับทีมเรา <laughs> มีคิงเป็นตัวเดียวทำอะไรไม่ค่อยได้นะวิ่งจะบินไปตายก่อนนะครับถ้าสังเกต <laughs> จบไปในเกมสุดท้ายนะครับโอ้โหเละๆเลยครับงานนี้ คิวไปสามครับดึงธงไปหนึ่งโอ้โหค่อนข้างเศร้านะกดเศร้ากันครับ โดยส่วนตัวผมผมว่ามันไต่แรง เอส เอส ขึ้นได้อยู่นะแต่ถ้าไปถึงสูงก็ไม่ได้แหละอืมก็เหมือนเดิมครับตามเคยตัวรีเจน แต่โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบตัวมันนะ จะไปเล่นตัวอื่นที่ดีกว่านะผมว่า ก็แล้วแต่คนเล่นนะนะบางคนก็เล่น skill play โหดซันจิเนี่ยก็เก่งเลยแหละบางที โอเคงั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปก่อนครับ